ข้ามกลับมาฝั่งไทยแล้วเราก็อาศัยรถเพื่อนร่วมทริปเดินทางมาที่ท่าสองยาง แล้วก็พี่อินทร์มารอรับเรา คืนนี้เราจะไปนอนพักกันที่บ้านเชียงแก้ว ไปใช้ชีวิตกินนอนในหมู่บ้านเล็กๆของชาวปยากยอ ที่อยู่ท่ามกลางภูเขาและธรรมชาติ คืนนี้เราจะไปพักกันที่บ้านของพี่อินทร์พอมาถึงก็มืดแล้วที่เนี่ยไม่มีไฟฟ้านะ มีแต่ไฟโซลาร์เซลล์พ่อกับแม่มารอรับ แต่ว่าเราอะคุยกันไม่รู้เรื่องนะ เพราะพ่อกับแม่คุยภาษาปยากยอ เราอะต้องให้พี่อินทร์คอยแปล มื้อเย็นวันเนี้ยของเราพี่อินทร์ก็โชว์ฝีมือทำน้ำพริกปลากระป๋องไข่เจียวท่ามกลางแสงสว่างจากมือถือทำเสร็จก็นั่งกินกันง่ายๆ แล้วก็นั่งคุยกันสักพักก็แยกย้ายเข้านอน ตื่นเช้ามาก็นั่งรถไปชมวิวทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้น ที่ดอยกะวะโลโคตรสวยเลย นั่งชิลๆจิบโอวัลตินดีต่อใจสุดๆ พอลงมาจากดอยก็ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศริมน้ำ feel เกาหลีเกาใจสุดๆ กลับเข้าบ้านทานอาหารเช้า นั่งฟังพ่อดีดซอตู้เพลงที่ใช้จีบคุณแม่ แล้วแล้วก็ถึงเวลาต้องลากัน เป็น 2 วัน 1 คืนที่โคตรมีความสุขเลย พี่อินทร์มาส่งเราที่ท่าสองยาง นั่งสองแถวกลับเข้าบขสแม่สอดแล้วก็นั่งรถกลับกรุงเทพจบทริป 5 วัน 4 คืนที่แม่สอดจังหวัดตาก